เปิดเพิ่มเป็น
น้องเขาได้ปลาหนึ่งตัว กระพงหางแดงค่ะ เก่งมากเลย
น้ำขึ้น
พี่กินอย่างเดียว พี่ไม่กล้าตก พี่กลัวมันเจ็บ แต่กินเก่ง
น้ำก่อน ช่วยหน่อยเรา
เห็นน้องได้สองตัวแล้วนี่เมื่อกี้นี่ ใช่ไหม
ตัวเล็ก
พี่เห็นไอ้บ้านอีกบ้านหนึ่งอ่ะเขาเอา dry ice อ่ะ มันไม่ค่อยแห้ง น้ำแข็งมันแห้งไว dry ice เนาะ dry ice ก็ เท่าไหร่50หรือเปล่า
ไม่รู้
น่าจะประมาณก้อน50อะ dry ice ของเราได้หรือยัง
ได้แล้ว
อุ้ยอีกแล้ว
ปล่อยครับ มึงเอาไว้ทำอะไรวะก็ใส่ลงไปดิ
<laughs> ทอดได้นะน่ะ
ยังไงมึงเอาไปเหยียบได้
มันตัวเล็กเหรอคะอะไรยังไง
ตัวเล็ก ตัวเล็กกินไม่ได้เลย
ทอดก็กินไม่ได้เหรอ
ตัวมันเล็ก
เอามันเล็กไป
ทอดได้เหรอ แต่เยอะ
เออดีนะเนี่ย เนี่ยสามตัวแล้ว อันนี้ก็ตัวเล็ก ดีจัง อยากตกแล้วเนี่ย ใช้เหยื่ออะไรคะ
เพียง ขาด
อืม เพรียงนี้มันก็คือไส้เดือนชนิดหนึ่งนี่เหรอ
ใช่
โอเค
มา กินอยู่ ตัวปลาอะไรก็ไม่รู้
ตัวใหญ่ด้วยกระพงหางแดง
ปลาอะไร
ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ โอ้ น้องเขาเก่งนะเนี่ย ตกเอาตกเอาคนเดียว <laughs> หากินขึ้นนะเรา เก่งมาก เฮ้ย อยู่ใกล้ไม่ตายเนี่ย รอด วันนั้นฝรั่งตกได้ปลา เขาเรียกปลาอะไรอ่ะ ปลากิโล160 180เนี่ย ปลาอะไรยาวๆ
ปลาเห็ดโคน
เออ ปลาเห็ดโคน เต็มกระมังเลยวันนั้นน่ะ เมียไทยเขาเชียร์ใหญ่เลย ไปทอดกระเทียมใช่ไหม
ใช่
แพงมากด้วย160 180นะ
200
อืม
ถ้าไซส์ใหญ่ๆก็250
ใช่ไหม
ปล่อยไปเลย
โอ้ย ตัวกระเปียกเอง อันนี้กินไม่ได้
ปลาที่เราทำเหยื่อ
เอาทำเหยื่อได้ไหม ได้ปลาใหญ่เนาะ
ไม่ได้ใหญ่หรอก
<laughs> เอาไปทำเหยื่อ ตัวเล็กมันหากินไม่ได้มันหิว เขาตกยังไงเขาได้ใบเห็ดโคนเนาะทีนี้ เอาเหยื่ออันนี้เหมือนกันเหรอ ไม่นะพี่เห็นเขาใช้เป็นทุ่นอะ
กุ้ง
หัวกุ้งเหรอ
ใช้กุ้งกุ้งเลย
โอเค ไม่ไหวแพง
โอ้โหเนี่ย มันก็ดึงร้อยนี่มันแค่ร้อยร้อยเข้าไปนะก็ตัดจิกอ่ะไม่ต้องจิกอย่างนั้นมึงร้อยเข้าไปก็จิก โอ้โห นี่ตอนนี้ได้ตัวใหญ่ได้ทั้งตัวเลย เรื่องเหี้ย
ตัวน้อยน้องเขาได้
หาไม่ได้แล้วเว้ยแถวเนี้ย
ตัวนิดเดียว ไม่ต้องใช้เบ็ดใหญ่ก็ได้เนาะ นิดๆเนาะ สนุกสนุก เขาไปตกปลาตัวใหญ่ๆอ่ะกลุ่มแก๊งตกปลาได้ปลาตัวใหญ่ตามแม่น้ำอ่ะ
เฉยๆตกเล่นเฉย
เอออันนี้ฮ็อบบี้เนาะ น้ำน่าจะขึ้นนั่นแหละพี่ว่านะ วันนั้นมีปลิงทะเลมาเต็มเลยอาทิตย์ก่อนที่พี่มา ปลิงตัวแดงๆนะ เขาเรียกว่าเพรียงหรือเปล่า
เตียงหรือเปล่า เตียงเลือด
อ๋อ กินไม่ได้
กินได้
โอเค โอเคไปแล้วนะคะเด็กๆขอบคุณค่ะ